สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยนิสัยแท้จริง เพื่อนบ้าน เผยนิสัยแท้จริงน้องทีนกะเพราอ้วนตึ้ม ได้เจอมากับตัว ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่ไปยังร้านของน้องทีนกะเพราอ้วนตึ้มตะหลิวตัดที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ที่ผ่านมา และได้เจอกับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆร้าน ได้เล่าถึงนิสัยของน้องจากที่ได้พบเจอมากับตัว ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านกะเพราอ้วนตึ้มของน้องทีนในจุดที่น้องขายของภายในซอยบางแคสี่ แขวงบางแค เขตบางแค กรุงเทพมหานคร โดยทีมผู้สื่อข่าวไปพบกับนายโชติ หอยจับ อายุ หกสิบ ปี เป็นอาสาสมัครสาธารณสุข กรุงเทพมหานคร และเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆร้านของน้องทีนกะเพราอ้วนตึ้ม ได้เล่าว่า น้องได้ย้ายมาอยู่ที่ร้านแห่งนี้ประมาณหนึ่งเดือน หลังเปิดร้านขายของได้ สองถึงสาม วัน น้องเริ่มมีอาการขาอ่อนแรงยืนไม่ไหว เหมือนคนหมดแรง โดยภายในร้านจึงต้องปิดร้านตั้งแต่บ่าย ตอนนั้นลูกจ้างก็ได้ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยวันรุ่งขึ้นทางน้องก็ไม่ได้มาขายของ เพราะเข้าโรงพยาบาล นายโชติเล่าว่าน้องเองมีโรคประจำตัวหลายโรค เบาหวาน ความดัน สำหรับอุปนิสัยของน้อง เป็นคนมีอัธยาศัยดี เป็นคนสู้ชีวิต ไม่เคยย่อท้อ ก่อนหน้านี้ตัวน้องขายของอยู่ข้างถนน พร้อมกับรถเข็น โดยมีคนอุปการะอีกคนหนึ่งชื่อน้องต่อ โดยน้องต่อเป็นคนหาที่ทางให้น้องเพื่อขายของ ตนเองก็รู้สึกเสียใจที่สูญเสียน้อง เพราะตัวน้องเป็นคนสู้ชีวิตมาก ก็ขอให้น้องได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี แล้วไม่ลำบากอย่างนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ